หายใจเข้าหายใจเข้า ไม่รู้กินกันเองไหม เผลอไม่ได้เลยอ่ะพอเราไปหัวเรือทางนี้กินทันที น่าเกลียดอ่ะ โอ้ยสุดจะรั้งเธอไว้ ฝึกไว้น้องฝึกไว้ฝึกไว้ <laughs> สุดจะรั้งเธอไว้ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
มันสิ
เอาออกก่อน เก็บคันนี้ทีเก็บคันนี้ที เก็บคันนี้ที
ของเราไม่อ่ะ
นาวามันเก็บคันนี้ทีเก็บคันนี้ที
ลงหลังอีกแล้ว
<laughs> อาการมาอีกแล้วนะครับผม ไม่ลุมไม่ลุมตัวต่อตัว <laughs> ไม่ลุมไม่ลุมเฮ้ยตัวต่อตัวแค่นี้ชิวๆ แค่นี้ชิวๆ
ไม่เคยต้องไปเหรอ
บางซีอย่าเพิ่งนอนทำปลาก่อน
ลงไปหมดไปนี่แล้วอ่ะ ว่าไปทางนั้นนะ นี่ไปขึ้นบนไหม
งั้นมันไปหลังได้ไหม
ไปทางหน้านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไฟฟ้าช่วยเก็บ ไปนั่นแหละ
สาย
นั่นแหละ พัน
ไม่ขึ้นเลยว่ะ
ช่วยเก็บไปนี้ขึ้นมากันดีกว่ามั้ง
กินอะไรอ่ะ
มันรวบหัวตั้งแต่แรกแล้ว
ลูกกันก็หย่อนจริงนะ คันที่สาม ออกมานี่นะ ตายหาสามคันรวด สามคันรวดเลย
มันไม่แคบอัดตั้งแต่เล็ก
หนังชีวิต
หมดแรงแล้ว
ต้องลูกกันเลย ตัวแล้ว
สู้น้องสู้ สู้ไว้สู้ไว้ สู้ไว้สู้ไว้ สู้ไว้สู้ไว้ว้าว หมดทั้งคนหมดทั้งปลาดูสภาพเลยครับผมดูสภาพนักรบครับผม ดูสภาพนักรบครับเยี่ยมไปเลย <laughs> ลงหลังครับผม โอ้แม่งตัวนี้10บวกแน่นอน15มั้ง กินเหล็กโคนด้วยนะครับ เช้าวันที่2นะครับ เรามาดู ลุงหวดกันมั่ง เช้านี้ลุงหวด ก็หวดไปแล้วหลายตัว ตัวนี้ก็เช่นกัน ไซส์ปลาแกงไซส์ปลาจานก็ ให้ได้สนุกมือนะครับ นิดหน่อยมีเถียงนิดหน่อย มีเถียงพอให้ได้อรรถรส
มาแล้วครับมาครับดูอะไร ขาวขาวมาแล้วครับขาวขาวมาแล้วน่าจะแค่บางครับ
แก้มบางเหรอครับ เยี่ยมไปเลยครับจะเป็นแก้มบาง
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
มันครับผม โอ้โห ของดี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 
เอาเลยครับ
ของดีครับผมของดีครับ
เดี๋ยว ค้างเลยนะ
โดนเลย
วิ่งว่าไม่จับ มาแล้วน่าจะใช่เก๋า
อะไร
น่าจะใช่มั้ง
ร่างกายนี่ปลาสองยังไงกัน
เอาแน่นอน
เดี๋ยว
อืดมาแล้วอืดมาแล้วอืดมาแล้ว
ถ้าหยด
อืดมาแล้วไปแล้ว
มันกิน แต่ของกูมันได้เดี๋ยวก็ดู
ไอ้ยะ
ว้าวใจได้ตัวนี้ใจได้
แสดงว่าตัวนี้แหละไปปัดหางใส่เหยื่อจิกผม
เออ
มันไม่
ปลากินแล้วได้ปลากินแล้วได้ เออปลากินแล้วปลากินแล้ว
อะไร
ไม่รู้ไม่แน่ใจ น่าจะแก้มบาง โอ้ไม่ใช่แล้วเว้ย
จิกกินแล้วเนี่ยจิก ตามมานอนไปนอนตามเดียวเวลาปลาไม่กินไปนอน มันไม่นอนแล้วตามมาดูเลยตัวนี้ สั่งยังงั้นเลยนู้นสั่งรั่วเลย
แล้วก็ไปสั่งจริงกันเลย เอ้า
เอาของแท้เลย วับห้าไหน วับ
โอ้ กินเบ็ดครอบครัวครับผม
ก็เกลือ ปลาเด็กแซว
กินเบ็ดครอบครัวนะครับผม
แล้ว
อ่อนไหม เอาลงเลยดิลงเลยดิเบรกอ่อนไหม เออเบรกอ่อนนี่เดี๋ยววะ นะเบรกอ่อน
เหรอเอ้ยเก่าหัวอยู่เลย
มาลุ้นกันครับว่าสัตว์ประหลาดยามเช้าหรือเปล่า
ได้เลย
ไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรครับอาจารย์นง
อะไรครับ
ตัวนี้ยี่ห้ออะไรครับ
ตอนนี้ลุงนงไม่อยากบอก
ลุงไม่อยากอีเหลงแล้ว
อยากพูดไม่ออกแล้ว
ไม่อยากเดาแล้วนะ
เมื่อคืนเดาผิดทุกตัวเลย
มาแล้วครับผม โอ้โห กุ๊กเก๋า
โอ้มันโผล่
ไม่
แทงครับแทงเก่าครับผมแทงเก่า เก่านี่แทงง่ายกว่าอังจอไหมครับอาจารย์นง
คล้ายกันเหมือนกันเลย
มีกระโหลกเหมือนกัน อันนั้นคือแทงโดนแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จะโดนแทงต่อใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไอ้กูเป็นจันทราเป็นคนหน้าตาจันทรา
ไปก็เรา
โอเค กลับกันมาแล้วนะครับกับทริป2คืน นะครับกับทริป2คืนผลงาน รวมๆ นะครับ ก็ปลาเนื้อดีทั้งนั้นนะครับ มงตาแดง เขี้ยว นะครับแดงเขี้ยว อังเกย นะครับ GT ตัวใหญ่ตัวนี้สัก10 กว่าๆนะครับทริป2คืนที่เราไปกันมาก็เราไปกับ ไตหลีนะครับ ไตหลี การประมง3นี่ชมหน้าไตของเรา
อันนี้เอาคลิปลง
ครับ นะครับมากับหมู่บ้าน
ครับผม
นะครับก็ เดี๋ยว จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่าง นะครับผลงาน2คืนเน้นนะครับว่าอันนี้คือผลงาน2คืน นะครับกับคน7คน จริงๆตกไม่กี่คนแล้วครับที่เหลือนอน นะครับโอเค
ตกกัน3 คน
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ